อ่าทริปนี้เป็นทริปที่เกิดขึ้นมาประจำปีของของการถ่ายนกของ OM System นะครับ รอบเนี้ยเราได้นกตามเป้าหมาย แม้จะมีอะไรติดขัดบ้างจากเรื่องฝนนิดๆหน่อยๆนะครับ เป็นธรรมชาติที่เราเราเราไม่สามารถจะควบคุมตรงนี้ได้
ครับ ครับ
แต่ว่าทุกท่านก็ได้ภาพนกที่คาบเหยื่อป้อนลูกสวยๆกันทุกเกือบหลายท่านเลยนะครับ
ครับ คน happy
อ่ะฮะ
happy นะครับ
happy เลยนะอ่าดีดีใจด้วย
ครับผมก็ กลางคืนเราก็ไปถ่ายดาวกัน
ใช่ครับ
ก็มีบางช่วงที่มีเมฆมาบ้าง บางคนก็ยังได้ภาพกลับไปที่ยังโอเค เป็นภาพที่ประทับใจ
ครับ
ของสำหรับทุกคนที่มาร่วมทริปในครั้งนี้นะครับพี่ไก่ก็ไม่ต่างกันจากภาพนก
ครับครับ
บรรยากาศก็อบอุ่น เป็นเหมือนครอบครัวเหมือนพี่น้องร่วมแชร์ประสบการณ์ทุกอย่างมีแต่ความสุขสำหรับทริปนี้นะฮะ
ครับ
ตอนเช้าเราออกไปตั้งแต่หกโมงเช้าเข้าไปที่แคมป์บ้านกลาง ได้เจอนกตามที่เราต้องการถึงอาจจะไม่ได้ครบทุกตัว วันนี้เราได้กระเตนลายนะครับ กระเตนลายทั้งตัวผู้ตัวเมียเข้ามาป้อน แล้วก็ได้คาบพวกกิ้งก่าอะไรพวกนี้เป็นช็อตที่ทุกคนก็อยากได้ แล้วก็ยังมีพญาปากกว้างอกเงินนะครับ แสงดีกว่าปีที่แล้วอีกหมายนี้ดีมากถ่ายง่ายนะครับ ก็โดยรวมสรุปก็ถือว่ายังได้ยังได้การถ่ายนกที่สนุกสนาน แล้วก็ได้นกเป้าหมายที่เกินกว่าครึ่ง ผมว่าโอเคแล้วครับวันนี้
ก็ความรู้สึกแรกที่ได้ใช้ OM System นะครับก็น่าทึ่งมากเรื่องระบบโฟกัสของของตัวกล้องนะฮะ โอ เอ็ม เป็นที่ใช้เป็น โอ เอ็ม วัน Mark ทู แล้วก็เลนส์ หนึ่งร้อยห้าสิบ สี่ร้อย นะครับ ใครก็ใช้ได้ครับ ถ่ายนกบินง่ายมากๆ ได้รูปที่ถูกใจนะครับวันนี้มือใหม่ที่ที่มาจับตัวนี้ครับก็ก็สามารถเรียนรู้ได้ไม่ยากถ่ายได้เลย
ก็สนุกค่ะ วันแรกเราเจอฝนแต่วันนี้ท้องฟ้าแจ่มใสนะคะ ตอนเช้าก็ได้ถ่ายอุ้ยพลอยถ่ายหลายนกอยู่นะ มีกระเตนลายแล้วก็แล้วก็พญาปากกว้างท้องแดงพญาปากกว้างท้องเงินนะคะ ได้สามชนิดเลยค่ะ แล้วก็แบบทริปนี้สนุกมากๆนะคะ มากับ OM System ก็ต้องขอบคุณทีมงานแล้วก็พี่วิทยากรด้วยนะคะทริปนี้สนุกมากๆเลยทุกคน
โอ้สนุกครับ เป็นทริปที่มาถ่ายนกครั้งแรก แล้วก็ได้ลองอุปกรณ์หลายอย่างกับเลนส์โปรของทาง โอ เอ็ม ไม่ผิดหวังครับ โดยตัวอุปกรณ์ช่วยเราได้เยอะได้ลองสภาพจริง นกอยู่ในต้นไม้มีกิ่งไม้อะไรขวางอยู่ ทางวิทยากรทีมงานก็จะสอนเราว่าจะปรับยังไงให้มันใช้งานได้ดี ก็ปรากฏว่าพอเอาไปใช้กับสถานที่จริง ๆ ก็คือใช้ได้เลยตั้งแต่ครั้งแรกนี่ดีงามมากๆเลยครับ
ประทับใจมาก ๆ ค่ะ น้อง ๆ ดูแลดี แล้วก็เอาอุปกรณ์มาให้ลอง test ลองทดลองกันอย่างเต็มที่เลย ไม่รู้ว่าค่ายอื่นอย่างงี้หรือเปล่านะคะ แต่พี่ภูมิใจมากที่มาใช้ค่ายนี้ ถึงเมื่อวานนี้ฝนจะตกหนักนะ พวกเราอาจจะไม่ได้ลั่นชัตเตอร์กันเลย แต่วันนี้นะเต็มที่กันทุกคนเลยค่ะ แล้วก็ได้ภาพสวย ๆ กัน ทริปหน้าจัดพี่ต้องรีบลงทะเบียนแล้วค่ะ
ก็ใครนะคะที่ยังไม่เคยมาทริปกับ Piccasus นะคะ หรือว่า OM System นะคะ ก็ลองมาได้นะคะ มาลองกล้องได้นะคะ ทั้งกล้องทั้งเลนส์เนี่ยก็คือเป็น System Micro Four Thirds ที่ได้ภาพที่สวยนะคะ แล้วก็ขนาดเลนส์เนี่ยไม่หนักด้วยนะคะพลอยก็เลยรู้สึกว่าเออการถ่ายนกนี่มันไม่ได้ยากนะคะ ถือก็ไม่หนัก handheld ได้ด้วยนะคะ ก็อย่าลืมมาลองกันนะคะ OM System ค่ะ